สวัสดีครับทุกท่านนะฮะสวัสดีผู้ติดตามทางช่อง YouTube ทุกคนนะครับผมนะ สำหรับคลิปนี้ก็มีโปรโมชั่นพิเศษนะครับสำหรับ All New Wave หนึ่งสองห้า นะฮะตัวล้อแม็กนะฮะหรือว่าตัวท็อปปี สองพันยี่สิบสาม นะครับว่าตอนนี้ราคาเงินสดนะฮะราคาพิเศษเลยนะครับรวมจดทะเบียนนะฮะ วันนี้ก็เลยมาลงคลิปนะฮะแล้วก็อัปเดตราคาให้นะฮะถ้าพร้อมแล้วเราไปชมรายละเอียดกันเลยครับผมลุย
สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตามทุกคนนะครับผมนะฮะ สำหรับคลิปนี้นะฮะก็มีโปรโมชั่นพิเศษนะครับสำหรับ เวฟหนึ่งสองห้านะฮะตัวล้อแม็กนะฮะหรือว่าตัวท็อปปี สองพัน ยี่สิบสาม นะครับวันนี้ก็มีราคาพิเศษเลยนะครับสำหรับเดือนกุมภาพันธ์หกหกนะครับ วันนี้จะลงให้ก็พร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบนะครับ ก็คือจ่ายเท่านี้นะฮะเอารถไปขี่ได้เลยนะครับแล้วก็ รอรับป้ายทะเบียนนะครับแล้วก็คู่มือนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นคู่มือ จดทะเบียนเป็นของจังหวัดบุรีรัมย์นะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่ สนใจนะฮะหรือว่าถูกใจในราคานี้ก็สามารถ แอดไลน์เข้ามาสอบถามได้นะครับที่ ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า นะครับ เนี่ยสวยเลยนะครับวันนี้ที่ลงก็จะเป็นสีดำเทานะฮะ ตัวนี้ Honda ทำมาทั้งหมดอยู่สี่สีนะครับก็จะมีเนี่ย สีดำเทานะขาวแดงเทาน้ำเงินแล้วก็สีแดงเทานะให้เพื่อนๆพี่ๆได้เลือกเอานะครับว่าชอบสีอะไรนะฮะในส่วนของราคานะครับตัวนี้ก็ราคาเท่ากันเลยนะครับทั้งสี่สีนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวท็อปก็จะเป็นตัวล้อแม็กนะฮะนี่ฮะ ล้อแม็กก็จะเป็นล้อแม็กสีดำด้านนะครับลายห้าก้านนะฮะส่วนยางนะฮะยางนี่ใช้ของวีระเบอร์นะฮะตัวนี้ขนาดยางนี่ เจ็ดสิบทับเก้าสิบ ขอบ สิบเจ็ด นิ้วนะครับ ระบบเบรกหน้าก็จะเป็นแบบหนึ่งลูกสูบนะครับนี่ฮะแบบปั๊มเล็กสีเทานะครับกระบอกโช้คสีเทา ตัวนี้จะเป็นสีดำ แล้วก็ตัดสีเทานะฮะ นี่ฮะก็จะมีสีเทาตรงนี้นะครับ สีเทาก็จะโทนเงานะครับนี่ฮะส่วนสีดำก็เงาเหมือนกันนะครับ นี่ฮะตัวใหม่ล่าสุดนะฮะระบบไมล์เป็นดิจิตอลนะครับผมนะ ตรงนี้ก็จะมีเกจน้ำมันนะฮะระยะทางนะฮะแล้วก็ตำแหน่งบอกเกียร์ก็อยู่ตรงนี้นะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นไฟสูงไฟต่ำเตรแล้วก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวสตาร์ทมือนะกุญแจก็เป็นกุญแจแบบล็อกสองชั้นนะ เปิดเครื่องตรงนี้นะครับแล้วก็เปิดเบาะก็ถอยมาตรงล็อกนี้นะครับแล้วก็กดเข้าไปนะฮะ นี่ฮะสวยงามเลยนะครับแล้วก็มีที่ ใส่ของตรงนี้นะฮะเป็นช่องใส่ของนะครับสามารถใส่ขวดน้ำได้นะฮะ นี่สวยงามเลยนะครับ สีสวยนะครับสำหรับสีดำตัวนี้นะฮะนี่ฮะ ตัวนี้ทรงใหม่นะฮะเครื่องตัวใหม่นะฮะใหม่ทั้งคันนะครับ ตัวนี้ก็ น้ำหนักรถนะฮะอยู่ที่หนึ่งร้อยสามกิโลนะไม่หนักมากนะครับหนึ่งร้อยสามกิโลนะฮะ ในส่วนของราคานะครับผมนะฮะอันนี้ก็เป็นราคาที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์นะฮะ ตัวนี้ราคาพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบนะฮะอยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยสามสิบ บาทนะครับ ก็คือจ่าย ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยสามสิบ บาทนี้พร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับผมนะ เนี่ยตัวนี้ตัวใหม่ล่าสุดนะฮะระบบ ไฟท้ายนี่เป็นแบบ Full แอล อี ดี นะครับแล้วก็ รถเพิ่งเพิ่งมานะครับแล้วก็ตัวนี้รถผลิตวันที่สามกุมภาพันธ์หกหกนะครับนี่ฮะวันเดือนปีผลิตนะฮะทุกวันนี้ Honda นะครับเขาก็ แจ้งนะฮะวันเดือนปีผลิตฮะให้ลูกค้าได้ดูด้วยนะครับว่ารถที่เราซื้อนะฮะผลิต เดือนไหนปีไหนนะครับเพื่อความสบายใจของเรานะฮะนี่ฮะสวยงามเลยนะครับผมนะฮะ นี่ วันนี้ก็มีราคาพิเศษนะครับก็เลยมาลงคลิปให้นะครับแล้วก็อัปเดตราคาให้นะครับ อันนี้ก็เป็นราคาที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์นะครับผมนะเพราะว่าในแต่ละเขตในแต่ละพื้นที่ในแต่ละจังหวัดนี่ราคาไม่เท่ากันนะครับที่ลงนี้ก็เผื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่กำลังจะออกรถนะฮะแต่ว่าไม่รู้นะครับว่าราคาเวฟหนึ่งสองห้านะฮะตัวท็อปหรือว่าตัวล้อแม็ก ราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะฮะก็สามารถเอาคลิปนี้นะฮะไปเทียบราคาได้นะครับผมนะ นี่ฮะไฟหน้านี่เป็นเป็นแบบ Full แอล อี ดี เลยนะครับผมนะฮะสวยงามมากนะครับส่วนสีดำนี่จะเป็นดำเงานะครับ ข้างหน้าก็สีดำนะฮะนี่ ตัวนี้ก็ใส่ตะกร้าหน้าได้นะครับตะกร้าหน้าก็ชุดหนึ่งประมาณสามร้อยกว่าบาทนะครับ แล้วก็มีกระจังหน้าตรงนี้นะฮะ สวยเลยนะครับผมนะ ก็มีสีสีนะครับให้เพื่อนๆพี่ๆเลือกเอานะครับว่าชอบสีไหนนะครับ สวยงามเลยนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของโลโก้นะฮะโลโก้ก็จะเป็นโลโก้แบบ ชุบโครเมียมนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของเครื่องยนต์นะฮะเครื่องยนต์ก็เป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่นะครับนี่ฮะ เครื่องยนต์แบบตัวใหม่เลยนะครับคล้ายๆร้อยสิบนะแต่ว่าตัวนี้นะฮะแผ่นคลัตช์ของเขาจะใช้สี่แผ่นนะครับชุดเฟืองเกียร์ก็คนละตัวนะครับแล้วก็ขนาดลูกสูบนะฮะ ตัวนี้ขนาดลูกสูบอยู่ที่ ห้าสิบมิลนะฮะช่วงชักนี่ หกสิบสามจุดหนึ่ง นะครับ ก็คือ ลูกสูบนี่จะใหญ่กว่าตัวหนึ่งร้อยสิบอยู่ประมาณสามมิลนะฮะตัวนี้ ห้าสิบนะฮะส่วนหนึ่งร้อยสิบนี่สี่สิบเจ็ดนะครับ แล้วก็ปริมาณกระบอกสูบก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดเก้าสี่ นะครับ นี่ฮะเครื่องตัวใหม่นะครับ ก็มีเพื่อนๆพี่ๆคอมเมนต์เข้ามาเยอะมากนะครับว่าเครื่องตัวนี้นะก็ดีนะครับใส่เกียร์ง่ายนะครับใส่เกียร์นิ่มนะฮะแล้วก็ออกตัวดีมากนะครับ สวยงามเลยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นระบบเกียร์วนนะฮะนี่ สำหรับใครที่ สนใจนะฮะหรือว่าต้องการรถที่เน้นประหยัดน้ำมันนะแนะนำใช้ระบบโซ่นะครับแล้วก็ระบบเกียร์นะฮะ จะทนแล้วก็ประหยัดน้ำมันมากนะครับ ส่วนเบาะตัวนี้ก็จะเป็นสีดำนะฮะนี่ เบาะสีดำนะกันตกก็เป็นสีดำ ตัวนี้ก็ถังน้ำมันฮะตัวนี้ จุได้ ห้าจุดสี่ ลิตรนะฮะก็คือถังใหญ่มากนะครับ ห้าจุดสี่ ลิตรแล้วก็ อัตราประหยัดน้ำมันก็อยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ดจุดสี่ กิโลต่อลิตรนะฮะก็คือเติมเต็มถังนี่ขับได้ประมาณสามร้อยกว่าโลนะครับ เพราะว่าถังใหญ่นะครับแล้วก็ประหยัดน้ำมันนะแล้วก็ยูบอกนี่ สามารถใส่หมวกกันน็อกได้หนึ่งใบนะฮะนี่ แล้วก็เงื่อนไขการรับประกันนะฮะ Honda เขาก็รับประกันทั้งคันนะฮะสามปี สามหมื่น กิโลเมตรนะฮะส่วนระบบหัวฉีดก็รับประกันในห้าปีนะฮะหรือว่า ห้าหมื่น กิโลเมตรนะฮะแต่ว่า เราต้องเข้ามาตรวจเช็คตามระยะทางนะครับที่ Honda เขากำหนดไว้นะฮะ ก็คือครั้งแรกก็ หนึ่งพัน กิโลนะครับก็ดูตรงนี้นะฮะขับได้ หนึ่งพัน กิโลเมตรแรกให้นำรถเข้ามาตรวจเช็คแล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง ตามศูนย์ Honda นะฮะทั่วประเทศนะฮะอยู่ใกล้ตรงไหนก็เปลี่ยนตรงนั้นก็ได้นะครับหรือว่า อยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะฮะหรือว่าออกที่นี่ก็ สามารถมาเปลี่ยนที่นี่ได้นะครับ ของเรานี่เงินสดนะฮะของเราก็ จะถ่ายน้ำมันเครื่องฟรีนะฮะให้หนึ่งปีนะฮะสามครั้งนะฮะก็จะมี หนึ่งพัน สี่พัน นะฮะแล้วก็ แปดพัน กิโลนะฮะถ่ายฟรีสามครั้งนะครับผมนะฮะ ส่วนราคาก็เป็นราคาที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์นะครับผมนะราคานี้ก็จ่ายรับรถรวมจดทะเบียนนะฮะอยู่ที่ ห้าหมื่น เก้าพันเก้าร้อยสามสิบ บาทนะอันนี้คือราคาพร้อมจดทะเบียนนะฮะสำหรับใครที่ อยากทำประกันรถหายก็สามารถทำเพิ่มก็ได้นะครับเพราะว่าเงินสดเราไม่ได้บังคับนะทำก็ได้ไม่ทำก็ได้ปีละเก้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ถ้าไม่ทำก็จ่าย ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยสามสิบ บาท ก็พร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับ นี่สวยงามเลยนะครับสีนี้สวยนะครับแล้วก็ขายดีมากนะครับสำหรับ เวฟร้อยสิบตัวนี้นะฮะก็มีสีสีให้เพื่อนๆพี่ๆเลือกเอานะครับแล้วแต่ชอบนะครับว่าชอบแบบไหนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปก็ฝากกดติดตามมาด้วยนะครับหรือว่าเพื่อนๆพี่ๆนะฮะ อยากให้ผมลงคลิปหรือว่ารีวิวรุ่นไหนก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ ช่วงนี้ก็ รถเริ่มทยอยมาเรื่อยๆนะครับผมก็จะพยายามลงคลิปแล้วก็อัปเดตราคาให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมเรื่อยๆนะครับ เผื่อมีเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่กำลังจะออกรถนะฮะก็สามารถเอาราคานี้ไปเทียบได้นะครับว่า ในแต่ละเขตในแต่ละจังหวัดนี่ ขายกันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับถ้าไปสอบถามแล้วราคาสูงกว่านี้ก็สามารถ เดินดูหลายๆร้านก็ได้นะครับหรือว่าเข้าไปสอบถามแล้วราคาถูกกว่านี้ก็ซื้อเลยก็ได้นะครับผมนะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณมากๆนะครับสวัสดีครับ